ดูสิลูก ไหนดูสิมีอะไร
มีอะไรก็ได้นะแต่
ฮะ
ถ้ามีแบบบ้านเราหินก็ไปไว้ในห้องครัว
มีอะไรมีแบบบ้านละ
มีตุ๊กตาเหรอ
ดูสิเป็นอะไร
กองกองกองพัสดุ
กล่องอะไร
กอง
กล่องอะไรครับ
ว้าว ไดโนเสาร์
ได้ไหม
ไดโนเสาร์จริงๆด้วย
ใช่ไดโนเสาร์ไหม
เฮ้
ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไร
ทีเล็ก
อ๋อไอ้แกะเลย
นี่แกะออกมานี่ต้องมีขยะ
เก็บขยะก่อนเก็บขยะใส่ถุงก่อนครับ เก็บขยะใส่ถุงไว้
นายเอามาจาก ดี ไอ วาย ด้วยเขาขอ
เอารู้ด้วยว่าซื้อมาจาก ดี ไอ วาย อ่ะเก็บไว้ โต๊ะเคยเห็นอยู่บ่ลูก
ใช่เคยเห็นแกะสิ
ไอ้แกะดูซิเป็นอะไรเคยซื้อหรือยัง
เคยซื้อแล้ว
ฮะเคยซื้อแล้วด้วย
เคยซื้อแต่ตอนเด็กๆ
อ๋อตอนนี้โตแล้ว แกะไง
ไม่ต้อง อ่ะ
แกะได้ไหม
ใช้ไม่ได้
ไปเอามีดมาไอ้
มีมันแกะไม่ได้
เอาเหรอ
ใช้มือที่
ใช้มือแกะ
ไม่แกะ มีคม ก็จะได้แล้ว
ได้ยัง
กำลังกำลังกำลัง จะใช้คม
อ้าวค่อยๆแกะ
ฉีกเอาเลยเหรอ
ฉีกเอา
ฉีกเอานี
อ่าแกะแกะ
่มาแล้ว อุ้ยขึ้นหล่นแล้ว
อะไรหล่นลูก
นี่
มันคืออะไร
นี่นาย
ฮะ
พ่อนี่
ไหนพ่อมาดูสิ
แผนที่แผนที่จำลอง
แผนที่จำลอง
ใช่พุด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  อันนี้คือซีเมนต์ก็แกะได้นะนี่ นี่เห็นแล้วอีกหัว
ซีเมนต์ทำไงลูก
ซีเมนต์ทำอะไรไม่ดี
อืม อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออุปกรณ์ขุดอันนี้ครับ
อุปกรณ์ขุด
ฝากทิ้งไว้
อุปกรณ์ขุดซากทีเล็ก
มีอีกมาหมดแล้วเหรอ
ไหนเอามาขุดให้ว่าดูหน่อยขุดยังไง
เดี๋ยวเราแกะก่อนแกะได้ไหม
แกะดูสิ ไหนมันมีอะไรบ้างอุปกรณ์ขุดมีอะไรบ้าง
มีคอนกับอันนี้ก็แปรง
มีค้อนมีแปรง
แล้วก็แกะด้วยนะอันนี้อันนี้ก็
อันนี้เป็นที่แกะ
เดี๋ยวเราแกะก่อน
อ๋อมันต้องแกะพลาสติกก่อนเหรอลูก แกะพลาสติก
พูดก่อน
เอออันนั้นแหละขูดนะ
เขียนไงไงนี่
อันนั้นแหละขูดขูดออกค่อยๆขูดออก เออแกะออก
ดึงออก
แกะทิ้งขยะด้วยลูกนี่ทิ้งใส่ถุงเลย พลาสติกก็มาทิ้งใส่ถุงนะ ห้ามไปทิ้งที่อื่น หาทิ้งใส่ถุงก่อนมันจะปลิวครับ เก็บใส่ถุงด้วย
ไดโนเสาร์มีหลายสายพันธุ์ใช่ไหม
อืม
อันนี้เป็นสายพันธุ์ไดโนเสาร์ อะไรเนี่ย
เอาแกะแกะ
อะไรของมันเนี่ย แล้วก็ใช้คอน
เอาพลาสติกมาเก็บใส่ถุงก่อน ตัวพลาสติกมาเก็บใส่ถุงก่อนครับ
แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็ใช้ใช้อันนี้ก็
ทำไงทีนี้ อ๋อสกัด เคาะเคาะเคาะ อ๋อขูดขูด
แล้วก็ ใช้นี่ก็ขุดขุดขุด ให้สิ พ่อซื้อมาสามพันบาทเลยเหรอ
ฮะ
พ่อซื้อมาสามพันบาทเลยเหรอ
สองร้อยมั้งหรือร้อยกว่าบาทเนี่ยแหละ
ไม่ใช่เลย
ไม่ได้แพงขนาดนั้น เอาขุดขุดขุดจนกว่าจะเจอซากใช่ไหม จนกว่าจะเจอซากตัวนี้ ซากทีเล็ก มันเป็นซากอะไรนี่ลูก
ภาคทีเล็ก
อ๋อซากทีเล็กใช่ไหม อ๋อเราต้องแสดงว่าซื้อเราต้องดูตามอันนี้ ต้องดูตามโครงกระดูกว่ามันเป็นซากของอะไรใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เราไม่เห็นแล้วนี่ก็
ครับ
ก็ปัดออกคืนใช้ปัด
โอเค
คู่กันเนี่ยคู่กันระบายสีแถมมาด้วยเหรอ
อ่า โอเคครับ
ขุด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 
ขุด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 
เจอตัวไหมเจอตัวไหม
เจอตัวไหม
โอ้โหแล้วก็ใช้ค้อนไหม
ขอนทุบ